ตั้งบ่ได้เลยพ่อเฒ่า เกาะไง ลกผักก็เด้อพี่น้อง เขาไปช่องดูเฒ่า ชอบบ่ดูเห็นบ่เฒ่า เห็นบ่
เออเห็น เห็นชัดเจน
ลกผักกาดคือก็ไม่ออกดอกลาย จึงแววแนวแนวอยู่ ยอมได้ว่าแนวเด้อเฒ่าเด้อ
เอ๊ะ
ยอมได้ว่าแนวบ่ต้องลกมา แนวมันก็มีหลายอยู่แต่ว่าแนวมันก็
เพราะของมันของมันยาก นี่คือเนาะ ชีวิต
อู้เหยียบต้นกระเทียม เหยียบทิ่มน้ำนะนี่กระเทียมก็ได้เอง ประกาศมันมันเหี่ยเหือดอกอันนี้ มันเหือ ยกออกซะตายหลาย เอาไว้เฮ็ดปุ๋ยนะปุ๋ยชั้นดีนะนะ ปุ๋ยชั้นดี เสียงรถสิดังพี่น้องเอ้ยมันไกลหนทาง มีแต่คลิปเบิ่งหญ้าแหล้วพี่น้อง คลิปลกหญ้าลกสวนได้เก็บสวนเก็บนี่นะ มันหกหลาย อะไรก็แพงเบิดก็มีแต่เบิดเป็นหัวเลยเนาะผักหัวผักข่อย หัวผักกันกระเทียม
อยากไปโบกหมดเด้อ
ปลูกจะใส่อีกแล้ว
ปวดเข่านั่นหน่อยเลย
เอาหยังออก
มันผ่าคัดขนาด
ปลูกบ่ได้กิน กินบ่ทันนะมันก็แก่ผักกันไปสิกินเบิด กระดักกระดอ ปลาไว้อยู่ ถ้าเอาผักอันนี้มาปลูก จะได้นะมันแก่แล้วก็สิปลาไว้ซะเป็นต้นชอบต้น ก็ถือต้นมาอันนี้ก็โอ้ย ก็แห้งๆต้นมา อ่ะ บัวเพียม ลูกซ้อมาก็นอนอยู่ในเรือนโคโรอยู่ ไม่ได้ออกมาเดินนอกเดินหน้าคือเจ้าแล้วพี่น้องเอ้ยลูกข่อย นอน โคโรอยู่ในก็ได้ กองลูกคุย นกถิ่มก็แก่กินบ่ได้แล้วเด้เบิดยามกิน เดี๋ยวไว้อยู่แก้วมัน ต้นได้ ออกมาก็เก็บไว้แน่ เสือมันต่อไป ต้นใดมันแก่ เก็บเฮ็ดปุ๋ย ปุ๋ยดีเด้อพี่น้อง เป็นหญ้าเป็นอิหยังเฮ็ดปุ๋ยดี ไปปลูกหญ้าละตุนะ เดี๋ยวจะเอาจ้างมาตัดก็สิได้กระเทียมเขาจะเอากระโลกเอากระเทียมมัน เดือนเก้าเดือนสิบแล้วก็เป็นหัวลงหัวมัน สิมาตัดจังได มันบ่เป็นตาอยากรกถิ่นนะพี่น้อง กระเทียมเขาก็จะเอาจักรมาดัดตัดจังไดตู้ แล้วก็สร้างไว้ว่าซั่น ติดกระเทียม อันนี้มันในมันเกิดเองนะพี่น้อง ช่วงนี้หลายๆได้มันเกิดเอง ในกระเทียม โดนๆแล้วมันก็เกิดเอง เป็นบ่เป็นหัวเป็นกีเป็นกีอยู่ให้มัน เป็นกีบักใหญ่บักใหญ่นะ นี่ เป็นหัวเป็นกีเออ ต้นใดที่ว่ามันนั่น เป็นอยู่ว่าพี่น้อง สิหาว่าสิใครปลูกใหม่เนี่ยที่ใครบ่เป็นเอา ปลูกไปว่าปีปลูกว่านั่นแหละ กระเทียมก็ได้ปลูกแน่ มันเกิดเองแน่ ปลูกก็ปลูกเบี้ยมันได้ซับออก ซับออกจากอัน ตัวใดมันหลายนะพี่น้อง เอ้ย ในมันโดนอากาศมันก็ได้ ได้มันดุนแล้วก็ อันนี้ดิ คือผักกาดอ่อนอันนี้นะ แต่ว่ามันสิเป็นอยู่ว่าแต่เชียงไทยเขาก็ ปลูกได้หลายเลยพี่น้องบ่บ่สิไกล ปลูกหลายดี นี่ผักอันนี้เขาเจ้ากินเขาเจ้าว่าผัก ผักน้ำนี่เขาเจ้าว่าเขาเจ้ากิน ที่เขาเราบ่เคยกิน เห็นในคลิปเขาเจ้าเก็บมากิน แต่เขาเราบ่เคยกินเขาก็บ่กล้ากิน มีอยู่ในกระวานขน้อยหลาย หัวสิไข่ก็ ฮะ อันใด เออเอามาปลูกแท้พี่ได้เฮ้ย เก็บไปซะเถอะ เก็บมาปะปลูกแค่นี้ซะ ผักเผือด มากินกับพัน พันนี่ ปลูกใส่บุญเนี่ยนะ เฮ้ย มาปลูกแค่แจพี่ซะ โอ้ มาปลูกแถวนี้ตี เพราะของปลอมก็หลายหลาย เอาว่าแต่มันบ่เกิดมาทำมันหยาอะไร หญ้าหลาย ว่ามันหญ้าดอกผักกาดนี่ผักกาดกับ ผักกระเทียมพี่น้องมันเกิดนะ วันนี้มันบ่เห็นผักมันเกิดอยู่ไส หอมปอมหอมสีมีอยู่ นี่ลูกกอกแฟนนะบ่ พวกมอน ดูกระเทียม อาจจะเป็นปลูกง่ายปลูกได้กระเทียมไม่บริยากได้ซ่า ตั้งค่ากล้องก็บ่อยู่พี่น้องเอ้ยบัดนี้ หุ่นเบิดกระโดดเหยียบแถวนี้ ยามันดอก เก็บก็บ่เบิดดอก แต่บ่จัดสูงๆสิผักชีหลายๆพี่น้อง แล้วเราก็ ยามอยากผักชีก็เก็บไปใส่ ลกออกจาก ผักชีก็ได้ สิป้าไว้ หน่อยพอดีดีๆนะถึงมันสิบ่ได้ วันนี้สิไปเฮ็ดนาเฮ็ดนาได้นำหมู่บ่แนวนี้ บ่มดมก็บ่ได้นี่ ผักชีได้หลายเว้ยว่าแต่บ่มีผักชี หลายดี ลกเอานี่ขึ้นกับผักชีเต็มตึง ลกเอาผักอันนี้ออกผักกาดออก กินบ่เบิดแม่งดกกิน ได้กลัวละ ผักชีก็หลายหลายผักกาดก็หลายหลาย นี่มันปลูกใส่มือคือกันนี่ก็ได้ อาจสิบ่ใหญ่ยามันหลายแล้ว ยัน อื้อนี่หลายขนาดเราอยากจะบ่เป็นนะปลูกเอาปลูกเอาว่าซั่นมาใส่ นี่ คุมมันอื้อคือกัน แต่ว่าก็ยาละอันนั้นก็มีละสองคุม ได้ละ อื้อก็ได้ละเด้อพี่น้องเอ้ย ก็อยากเคือน ยาละเอางานสิละ เด้อพี่น้องปลูกลกออกแล้วก็ได้แปลนบ่ แปลนบ่มีแต่ผักกาดป่าผักกาดเด้ มีแต่ กระเทียมมันนี่นะบ่ได้ลกมันบ่เบิด แบ่งมันบ่เบิด ปีหน้าก็หลายอีกกว่าเก่า แต่ว่าสิอาศัยตัดในมันวะนี่ สิตัดในมันบ่ให้มันมีหลาย ตัดในมัน ในกระเทียมเวลามันเกิดขึ้นมามันแก่ก็ตัดออก ตัดออกปีกายก็ได้สองสามกระถาดพุ่นเด้ ในนะ เนาะตูเนาะ พอในกระเทียมมันมีในจะตัดออกเนาะ กระยามันเนาะ กระยามันนะวะ เด้อันพักโตสิไข่จะสิออกบ่ให้บ่แม่นโรคติ
บ่ลบมันบ่เดี๋ยวนี้ก็ซื้อมาอยู่ เสียหนึ่ง
บ่บ่ส่ง
นี่นี่ชุ่มๆบ่ลบ
สิออกอยู่เดี๋ยวสิออกก็ออก ดกแต่หญ้าแต่หยังมันนี่ ไปส่งดอกสิไข่นี่ไปส่งดอกมีอยู่ แต่ว่าสิเก็บผักกาดออกเก็บเอาได้ดีบ่
หึ
เก็บเอาได้นี่บ่ ผักกาดอ่อนนี่ลูก เก็บเอาบ่ เก็บไปคั่นสมบ่ผักกาดอ่อนนี่ นี่ บางคนเขาเจ้าก็แกงเนาะใส่เนื้อ
โอ้ยมันคิดอะไรมันบ่
กินแป้งเนาะ เอาใบว่าภาษาผักอันนี้
ฮะ เอ๊ะ
ก็กิน
บ่กินจักกินขนาด
เดี๋ยวก็บอกไปกิน
เออ
นี่นี่ต้นหนึ่ง นี่พี่น้อง ต้นพิน รกพิน เพราะว่าอย่างมีเรื่องมีปัญหา รกพิน
กิน
นี่ เฮ้ยเอาเอากระคุมาเท่านี้นะใช่ไหม
นี่เขาต้นเขือง
นี่มันมา
ยาวทั้งที่ดินมันเด้อ
เอาเดี๋ยวเอา เอากระคุมาให้แน่นะ เก็บออกเพราะว่าให้ว่าจิ้งไข่มันขึ้น ไข่มันขึ้น ประกาศอ่อนๆนี่ได้ไหม กาดอ่อนออก ภาษาไม่ได้ตัวเด้อ เดี๋ยวไปขัดสมก่อน ซื้อไข่ไปปลูกใหม่จ้ะ ซื้อมาก่อน ซื้อมาจะ สิบปลายดอนบ่บ่เกิด อืม หวานอ่อน ลกไปคันสมกินก่อน บ่ซ้ำใหญ่เด้ หน่อยด่างได้วัน เก็บไปขันสมกินมันยังบ่ เบิ่งคลิปบ่ภาษาสอบมันนี้ โอ้ยจะใครกับว่าปลูกซับซ้อนกัน
มันหลายจุดก็ลบตรงไงเลย
จะเผาก่อนมันใหญ่ก่อนบ่ฮู้จักว่า
นี่ใหญ่ใหญ่เลยครับ
บ่จักว่าต้นใดเป็นต้นใดแล้วหา
ผ่านกันมันนานใหญ่
โลกที่เบิดหลายเขาเจ้าเอ้ยมันสิบ่ได้นั่นได้เฮาบ่จักเลยว่าต้นใดสิยังสิบ่ยัง
เอาหนึ่งรอบหนึ่งงานเลย
เออปลูกไว้ปลูกไว้ปลูกไว้ ปลูกไว้โลดปลูกไว้โลดต้นได้งามๆ
โอ้ยาวด้วยมันไกล อีกว่า
ไก่จะหดใช่บ่
เอา
เพิ่นนะบ่ได้หดนะ
นี่มันคือนี่
เออ ธรรมดาเด้อ มันยังอ่อนก็ต้องหาแนว ใส่มันใหญ่ไว้นะมันเป็นหมาเป็นหยังก็เศร้าใส่สิตัว แบบนั้นแหละ บ่แม่นแต่ว่าบ่ใส่ เอามาเศร้าใส่ เก็บเก็บไปเก็บมาก็ได้ดอนมาพักบัดนี้พี่น้องเอ้ย
คือแถวนี้ด้วย
เนื้อบ่เอา เอาแต่แค่ แค่นี้บ่ได้นี่หยัง เก็บผักกาดน้อยเนาะ เฮ็ดลาบกินก็แซ่บแล้วเนาะ ผักข้างนอก เฮ็ดลาบ กินก็แซ่บได้นะ ลาบกุ้ง ลาบกุ้งตามนั้น เจ้าบ่เบิ่งช่องเบิ่งอันนั้นเฮานี่เกาะเบิ่งส่อง
เจ้าเห็นเด็กเจ้าบุก
บ่เห็นแต่ตาข้อย นกผักกาด ตัดไปขันสนคือซิ บ่สิไข่มันก็บ่ใหญ่นะผักนี่แหละ ผักหลาย ผักกาด มันเหี่ยไปซะสิมันก็เป็นไปซะสิผักกาดกัน ใส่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  ในบ้านในแวกบ้านบ้าน เบี้ยมันเกิดตาย ในมันดน ในมันดนผักกาดเต็มอาญะ เพราะว่าบ่ได้เก็บในปีกายบ่ได้เก็บสักที ก็สิบ่เก็บเลยขี้คร้านเก็บป้ายมันเกิดเอง เน่าเบิดพอเฒ่าเราปลูกแต่หัวปีก็เน่าเบิด สิไข่สิเอามาปลูกใหม่ก็ นี่ตัวตัวนี้นะ เก็บผักกาดเด้อพี่น้องเด้อ เห็นแหน่บ่เห็นแหน่ก็ขอโทษหลายๆพี่น้อง เห็นหัวหัวบ่งวบจักหัวหยังว่าติ จักหัวคนนกอิหยังว่าติ อืม โอเคคลิปยาวแล้วพี่น้อง ขอโทษขออภัยพี่น้องเอ้ยบ่เห็นเลยได้ยินแต่เสียงเบา หัวติงงอกแงบงอกแงบงอกแงบว่าติ จักสิเป็นหยังซั่นบ่ล่ะ อยู่ดีมีแห้งนะพี่น้องเนาะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะพี่น้องเด้อเพื่อ ขอโทษขออภัยพี่น้อง โอเคอยู่ดีมีแห้งพี่น้องบาย